สบายดีป้าลุงเด้อ เบิดซุผู้ซุคน มาพบมาพ้อกันเนาะ เจนนี่คนงาม บ่ลูกบ่ อะไร ว้าว ว้าว เขียดน้อยวะนี่ เฮ้ย เฮ้ย เย้ โอ้ เงา เฮ้ย เฮ้ย เจ้าคือเว้าเก่งแท้ เจ้าคือเว้าเก่งแท้ ฮะ โอ้ย หล่านอนเบิดมื้อบ่ลูกบ่ โอ้ โอ้ ฮะ นอนเบิดมื้อบ่ลูกบ่ ว้าย อยากเล่นแล้วบ่ ฮะ เจนนี่อยากเล่นแล้วบ่ลูกบ่ ว้าย อยากกินบ่นี่ อยากกินบ่ หิวบ่ หิวบ่ โอ้ เขาให้เจ้าอยู่คนเดียวบ่ลูกบ่ แม่ใบถิ่มให้เจ้าอยู่คนเดียวบ่ ฮะ แม่ใบถิ่มให้เจ้าอยู่คนเดียวบ่นี่ เจนนี่นี่นะ โตเป็นสาวแล้วเด้นี่ 3 เดือนแล้วนะ <laughs> เออ นี่จ้ะ ไปดูใครเนี่ย ขนตางอนจังเลย เย้ ดูใครวะ ขนตางอนจังเลย ว้าว ว้าว เกี้ยวยัง เกี้ยวเอื้องอีกอันนี้ อุ้ย อุ้ย แลบลิ้นอีก อุ้ย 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 เก่งนะเนี่ย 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 เธอจะเก่งนะเนี่ย อ้าว เธอเก่งนะเนี่ย อ้าว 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 มันมัก มันมักนี่ มันมักนี่ มักนี่ มักเล่นผ้านี่ อุ้ย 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 ว้าว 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 เอ้ย เฮ้ย แต่เตียงน้อยนี่ เตียงน้อยวะนี่ เห็นเหรอ เลือกไว้นี่ เลือกหัวเตียงเนาะ เลือกหัวเตียงวะนี่ ฮะ ว้าว เฮ้ย สาวขี้ดื้อวะนี่ ฮะ อีหล่าดื้อวะลูกวะ ฮะ เอ้ย เจนนี่ขี้ดื้อวะ เจนนี่นี่ เจนนี่ขี้ดื้อวะนี่วะ ฮะ ขี้ดื้อบ่ เฮ้ย อยู่กับชักไกวชักไกวอยู่นี่วะ อ้าว เฮ้ย เออ เอ้ย อุ้ย อยากลุกบ่นี่ อยากลุกบ่นี่วะ ย่อคอสะงอกสะงอก อุ้ย ตาย อะตาย ตาย ยกคอจะงอกจะงอก อ๋อ ยกคอไว้แล้ว ยกคอไว้ว่าหมู่สิเอาเพิ่น เออ คอก้อย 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 หืนเด้ บ่ ตาย อันนี้นะ เออ อุ๊ย จ้า ดี อุ้ย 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 เอ้ย สิเว้าหยังนะ ฮะ ฮะ ตากึ่งใช่อันนี้ สิเว้าหยังอันนี้ ฮะ เอ้ย คนน้อยนะ โอ้ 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 อยากลุก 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 อันนี้ ดิ้นดองดอง ดิ้นดองดอง ควักไวๆ อยู่อันนี้ ฮะ มือน้อยๆ นี่ มือน้อยๆ ควักไว้ ควักไว้อยู่อันนี้ บ่ ควักเฮือบ่นี่ ฮะ เจนนี่ นี่ควักเฮือบ่ลูก ฮะ เย้ เย้ เฮ้ย นางวิวน้อยได้นี่ วิวน้อยได้ วิวน้อยได้ วิวน้อยได้นี่ บ่ นางบิวน้อย อู้ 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 อุ้ย อุ้ย กึ่งตาบังคักได้อันนี้ <laughs> บ่ เจ้าคือกึ่งตาบังคักแท้ อุ้ย เฮ้ย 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 ว้าย ลูกพ่อเตียงเออนี่ ลูกพ่อเตียงแม่ใบบ่นี่ฮะ ฮะ บ่ลูก อุ๊ย ตายแล้ว อันนี้นะ คนน้อยนี่นะ ยิ้มหน่อย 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 อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บหน่อย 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 เออ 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 อุ้ย เฮ้ย คุยเลยได้อันนี้ คุยเลยได้คนน้อยๆ นี่ อ๋อ เลยได้ เออ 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 อู้ดู อู้ดู ดู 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 <laughs> บ่ หา ตาใสว่องๆ อยู่แท้ อันนี้บ่ลูกบ่ หา อีหล่าคือตาใสว่องๆ อยู่แท้บ่ลูก หืม อุ๊ย ตาคือใสแท้ ฮะ ตาเจ้าคือใสแท้ อันนี้นะ ว่องค่องอยู่อันนี้นะ จ๊ะ เอ้ย อะจ๊ะ จ๊ะเอ เลียปากแลบแลบแลบอยู่อันนี้ อะจ๊ะเอ เฮ้ย เฮ้ย เขาให้เพิ่นอยู่คนเดียวเฮ้ย เขาให้เพิ่นอยู่คนเดียวเฮ้ย ดิ้นดองๆ อยู่เฮ้ย เป็นจั่งใดเฮ้ย ฮะ บ่ เฮ็ดจั่งใดแม่ใบปล่อยให้อยู่ผู้เดียว เขาไปไสฮะ เขาไปปะบ่ลูก หือ หือ เขาไปปะบ่ลูกบ่ เขาไปปะ อันนี้ เอ้ย ปล่อยให้อยู่คนเดียว ขี้อู้ผู้เดียว อันนี้ เอ้า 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 เว้าอีหยัง สิเว้าอีหยัง สิเว้าอีหยัง เออ เออ โอ้ย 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 เจ้าสิเว้าอีหยัง ฮะ เจ้าสิเว้าอีหยัง ฮะ บ่ลูก ฮะ เจนนี่สิเว้าอีหยังลูก เออ เจนนี่ เห็นนะ แม่เจ้าไปหาแนวกินซะเนาะ เจ้าพ่อจั่งหายไปไสอันนี้ ว่าลูก เออ มันออกเลย หิวเลย ก็เลยแวะหาเลย โอ้ ว่าให้ลูกก่อย เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ผู้เดียวนี่ ว่า เฮ้ย ข่อยก็ว่างูกินเขียดมาแต่ไสวะ อ้าว อ้าว <laughs> กบกินเขียดเหรอ เอ้ย บ่แม่น กบกินเขียด <laughs> งูกินกบว่ะ ชัวร์ใช่ไหม
เอาไปเฮ็ดไข่นี่เนาะเว้ย พอสิล้างกาบไข่นี่เนาะ ขี้ไก่เต็มเลย
เรา
เอาเหมือนนี้แล้วมันก็
กู ตอนแรกกูว่าจะกินอยู่ พอมึงเว้าคอแข็งเลย เนาะเอ้ย ต้องล้างเปลือกไข่ เปลือกไข่ให้มันสะอาด หานเจนนี่หัวเราะแหละ เอ้ยเนาะ ให้น้อง ให้เอ้ยวิวกินเนาะ เอ้ยวิวบ่ขี้เดียด โอ้ ขี้อันน่ะเนาะลูก
เลือกเอาตัวน้อยงามสั่ง
ไปซื้อใช่ อ๋อ ซื้ออยู่ แท้จริงอ่ะ มันต้องล้างอยู่แล้ว ผัดเฮ้ย บ่พื้นผัดเพิ่นหยินใช่นะใบ มันก็ต้องย่อยลงเนาะ
บ่ยากว่ามันบ่ได้เด้อ
เพราะเพิ่นก็เอาใส่อันกระบอกนั่นแล้วก็จั่งหยอดลงติ
แบบ ใส่เพิ่นเอาใส่น้ำซับเลย
เฮ้ย มันก็ขี้เดียดคือเก่าแล้ว มันก็ต้องล้างอะเนาะ กาบมันเนาะ ขี้มันอะ
ขนมยังไง
ไม่รู้สิ ขนมถ้วยฟู <laughs> เค้กกล้วยหอม เนาะ
19 บาท
เค้กกล้วยหอม แม่ใบไม่กินข้าว กินแต่เค้กไง กินแต่ขนม อ๋อ ดี <laughs> แม่ใบไม่กินข้าวนะลูกเนาะ แม่ใบไม่กินข้าวนะ แม่ใบกินขนมแทนข้าว ใช่ไหม มึงเนี่ยไว้ มันสิยกคอขึ้นนะ มึงเนี่ย โอ้ย สูเก่งแท้อันนี้ บ่ ลูกอีตาอันนี้นะ นี่ ลูกบ่าวเตียงทองบ่นี่ แม่นบ่อันนี้ ฮะ เตียงทองชาแนลบ่นี่ ฮะ นามสกุลอะไรเนี่ย นามสกุลอะไร ฮะ
นามสกุลไม่มี
ไม่มีเหรอ นามสกุลอะไร นามสกุลไม่มีครับ นามสกุลไม่มี คุณนามสกุลอะไร ไม่มี
ชื่อนามสกุล
แต่ชื่อนามสกุลเราไม่มี เห็นแล้วลูก
พี่ถามอยู่บ่
พี่ถามมาไปมาให้เราชอบ ว่าอยู่นามสกุลไม่มี
ยังมีว่าแบบนี้เนาะ
นามสกุลไม่มี
ชื่อเจนนี่นะ
เจนนี่นามสกุลไม่มี
เออ คักเลย
เอาว่าเจนนี่ เจนนี่นามสกุล <laughs> นามสกุลไม่มี ว่าเวลาไปไทยเนาะ ตอกบัตรเนาะ เจนนี่นามสกุลไม่มี ว่าเรียกเอาบัตร ฮะ
ไปเชียงไหนนะ
เฮ้ย หัว เฮ้ย เว้าเลยหัว บ่ เจ้าสิเว้าเก่งคือไอ้วิวอยู่บ่ หรือสิเว้าเก่งกว่าไอ้วิวบ่เจ้าน่ะ ฮะ หือ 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 นี่น้อยส่ำนี้ก็ยังอยากเว้าเลยนี่นะ บ่ หือ
เดี๋ยวมันกินนมอิ่มแล้ว มันเดี๋ยวมาหาอะไร
ฮ้ายติ ฮ้ายบ่ ฮ้ายบ่
ถามเฮา
อีหล่าฮ้ายบ่ลูก
ใช่ค่ะ
เบิดแล้วบ่สิบ่ เบิดแล้วบ่ ให้กินส่ำนี้บ่สิบ่ โอ้ แม่ใบนะ แม่ใบ แม่ใบให้กินส่ำนี้บ่ บ่ ฮะ แม่ใบให้กินส่ำนี้บ่ติ กินอีกแน่สิบ่ เจ้าขอสิบ่ กินอีกแน่ เอ้า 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 สมัครเฮ็ดคือไอ้บิวไร หัวไอ้ทิดก็จนสมัครคักแค้น อันนี้ก็เล่นนำหมู่ เฮ็ดตา เฮ็ดอ่องของอ่องของ แค่น้ำลายเจ้าของ ว่าน้องนางวิวเอ้ย เฮ็ดได้ใดมันก็คือกันกับนางวิวหั่นแหละ หา <laughs> ตาเปะปากมันก็ยังคือกัน ตาเปะปากมันก็ยังคือกัน อันนี้กระจัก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  อะจับกับ อุ้ย จังเลยเอ้ย อุ้ย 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 เห็นดิ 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 ตีจักว่าจะว่าคนนั้นน่ะ โอ้ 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 แพง แพงว่ะ ช่วยวิวว่าแพง แพงว่ะลูกว่ะ
แพงอยู่กะ
แพงอยู่กะ เฮ้ย เฮ้ย แพง
แพงบ่
แพงอยู่กะ เห็นบ่ แพงอยู่กะ สิให้เฮ็ดหยัง ฮะ แพงอยู่กะว่ะ เนาะ เอ็ด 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 โอ้ย สั่งเด้ อาจารย์เด้ เฉย กำลังเป็นหมาเด้นี่ เขาว่านี่นะ บ่ได้เป็นคนได้ส่ำนี่นะ กำลังเป็นหมา เพิ่นฮ้อง เนาะ ว้าย เป็นหมาเป็นแมวเลยได้นี่อะ แล้วผู้ใหญ่เพิ่นว่า มาเจอนี่ ว้าย ขี้ร้ายแท้สูนี่
แมงวันกินกาแฟจ้ะนะคะ คือหลายเลย
แมงวัน
เอาไปตุ่มฟังนั้นไป
เจ้าแมงวัน กินกาแฟข่อยเด้ เนาะ เชี่ยวเชี่ยว
ฝนตกแล้วมันมา
อ่ะ เชี่ยวเชี่ยว บีบหูดังคนก่อนเนาะ อ๋อ ตัด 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 เออ อีหล่าเว้าหยังลูก ฮะ เออ เว้าหยัง ฮะ เอ้ย อากาศเย็นน้อยเดียวกัน ชุเพิ่นพากันแตกเพิ่น เอื้อยน้องเพิ่นเอ้ย เริ่มลายชุเพิ่น ส่ำนี้ก็ได้ เอ้ย ผิวก็งามเฮ้ย บ่
เฮ้ย มันสิหนาวแฮงติ
บ่ลูก คนผิวงามบ่ เอื้อยกับน้องเจ้านะ กะเซินสิหนาวแฮง ลมออกน้อยเดียวก็พากันลายอ้อยแหละบ่ เอ้ย นางงาม อันนี้งามกว่าหมู่ อันนี้งามกว่าหมู่ อันนี้ เออ งาม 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 อันนี้ หือ เอ้ย งาม อันนี้ เออ นี่ ว่ะ งาม คนงามกว่าหมู่นี่ เอ้ย ลมยังบ่ได้หนาวฮอดที่ใด โตรถพากันลายอมอยแหละ บ่ลูก เฮ้ย ผิวดี อยากกินหยังปากนะ อย่าแลบ อย่าแลบอยู่นี่ฮะ อยากกินหยัง อยากกินแม่มบ่ อยากกินแม่มบ่ กินแม่มบ่ กินแม่มยังบ่อิ่มบ่ลูกบ่ ฮะ เอ๊ะ อ้า เอ๊ะ ดึง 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 แพง แพง อันนี้ อ่ะ แพง แพง ดึง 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 อุ้ย อ่ะ เบะกันนะ ฮ้อง ไห้โลด ปอดสิได้ใหญ่ ไห้โลด เอ้ย ไห้โลด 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 ปอดสิได้ใหญ่ๆ เด้อ ไห้โลด อย่าไห้โลด ปอดจะได้ใหญ่ เสียงจะได้ดี ว้าว เห็นบ่ ไห้โลดแหละ ไห้โลด บ่ได้เอาได้ อยู่อย่างนั้นแหละจ้า อยู่อย่างนั้นแหละ ว้าย <laughs> คนหยังเอ้ย ไห้บ่มีน้ำตาเฮ้ย ฮ้องเอาเฮ้ย เอ้ย เอ้ย ฮ้องโลด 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 บ่เอาดอก บ่เอาดอก เอ้ย เอ้ย บ่เอาก็สิไห้อีหลีวะเฮ้ย เฮ้ย ไปก่อนเด้อเจ้ยเด้อ ไปปะคนก่อนเด้อ ไปปะคนก่อนจ้ะ คนสิไห้ละปะก่อนเด้อ ป้าลุงเด้อเนาะ บ๊ายบาย ควักไว้ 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 อุ้ย ไห้โลด ไห้โลด